ตัวเก่าที่ว่าดีแล้วเนี่ย ตัวใหม่ดีกว่าเยอะมากนะคะ
เนื้อสัมผัสจะเป็นเนื้อสีใสๆแบบนี้นะคะ ทาแล้วไม่เหนียวหน้า ไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่นนะคะ
แคทจะรู้สึกได้เลยนะคะว่าเนื้อเซรั่มจะซึมลงผิวเราได้อย่างรวดเร็วนะคะ
เหมาะสำหรับคนเป็นสิวใช้ได้ ผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะคะ ที่สำคัญคือเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ดีมากเลยนะคะ
คือชอบมากๆอ่ะ หลังจากที่เราใช้ไปในครั้งแรกเลยอ่ะ คือแบบเราเห็นผลลัพธ์มาเลยว่าอิ่มน้ำแล้วก็อิ่มฟูมากๆนะคะ
ตัวนี้มิวได้ลองใช้มาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วมิวรู้สึกว่าเขาเห็นผลจริงๆเนาะทำให้หน้าเราอิ่มฟูและเต่งตึงขึ้นด้วยนะคะ
นี่คือหลังใช้ทันทีก็จะรู้สึกได้เลยนะคะ ว่าหน้ามันเด้งอิ่มฟูขึ้นนะคะ
ความรู้สึกที่เนื้อเซรั่มซึมเข้าสู่ผิว จะรู้สึกได้ทันทีเลยค่ะว่าผิวชุ่มชื้น
เป็นขวดที่สี่แล้วนะคะผลลัพธ์ที่ตามมาคือว่าพวกริ้วรอยร่องลึกอะไรของส้มอ่ะมันมันตื้นขึ้น